สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาย้อนชมเหตุการณ์ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ในปี สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ จะมีเหตุการณ์แล้วก็กิจกรรมสำคัญอะไรนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ
กิจกรรมแรกของเรานะคะ ก็คือการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ จะมีคุณหมอจากโรงพยาบาลมาฉีดให้กับพนักงานในเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีของเราค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมบริจาคเลือดค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ทางสหพัฒน์เราก็จะจัดขึ้นทุกๆสามเดือนค่ะ หากท่านใดสนใจอยากบริจาคเลือดติดตามที่ทางเพจ Facebook ของวิหาร Yitongtiantai ได้นะคะ ต่อมาเป็นวันรำลึกดอกเตอร์เทียมค่ะ เราก็จะเริ่มกิจกรรมด้วยการไหว้พระพรหม จากนั้นก็จะสวดมนต์ทำบุญตามขั้นตอนของพิธีทางสงฆ์ค่ะ และต่อด้วยการวางดอกไม้ที่หน้ารูปปั้นของท่านดอกเตอร์เทียม นอกจากนั้นในวันเดียวกันเรายังมีไปออกบูธวิหารกวนอิมที่ไบเทคบางนาด้วยนะคะ และกิจกรรมออกบูธของเราก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะ เรายังมีการออกบูธในงานสหกรุ๊ปแฟร์ที่เครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีด้วย ซึ่งจะจัด สามถึงสี่ วันต่อครั้ง ภายในงานก็จะมีสินค้ามากมายมาออกบูธเลยค่ะ ลดแลกแจกแถมกันอย่างครบเครื่องเลยค่ะ ต่อมานะคะ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วิหารกวนอิม Yitongtiantai ของเรานะคะ ได้มีการทำพิธีย้ายองค์เจ้าแม่กวนอิม ให้ไปประดิษฐานอยู่ที่ภายในวิหาร ซึ่งก่อนทำพิธีย้ายองค์เจ้าแม่ เราก็มีการทำบุญตักบาตรพระไทย เพื่อบอกกล่าวองค์เจ้าแม่กวนอิมก่อนย้ายไปประดิษฐานด้านในค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ สักการะท้าวมหาพรหมที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ทุกบริษัทภายในเครือสหพัฒน์กบินทร์บุรีนะคะ จะมีการนำผลไม้มงคล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาร่วมพิธี เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่บริษัท แล้วก็พนักงานทุกคนค่ะ ต่อด้วยพิธีสมโภชเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หลังจากพิธีการสักการะท้าวมหาพรหมเลยค่ะ จะประกอบไปด้วยพิธีใหญ่ๆ สี่ พิธี คือพิธีโหลยฉ่ำ พิธีนี้จะเริ่มตั้งแต่เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ พิธีต่อมาก็คือพิธีโกงจูเทียน พิธีเบิกเนตร และพิธีเทกระจาดแจกทานนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ในปีที่ผ่านมา มีท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่ในเหตุการณ์ของเราบ้างคะก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ ก็ขอฝากกิจกรรม แขวนโคมขอพร ปีมังกรสุขสันต์ไว้ด้วยนะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง สาม มีนาคม แปดโมงถึง สองทุ่ม อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ